อะดึงดาดึงดา เอ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยอะจี อะเย อะกินนิ้วอีกแล้ว อะกินนิ้วอีกแล้ว อุ้ยใครตดวะ ใครตดวะ ใครตดใครตด หืมใครตดครับเล็บตดเหรอคะเอ้ย เล็บตดเหรอคะ เฮ้ยใครตดครับ อุ้ย มีคนตดเหรอ มีคนตดใจแม่เหรอ เบบตดเหรอครับ เบบตดเหรอคะตดใจพี่แล้วเหรอคะโอ้ปุ๋ง อะปุ๋งปุ๋ง อุ้ยอุ้ยโอ้ยงงงงทำหน้างงงง จริงจริงจริงจ้ะ เด้ อาคนนี้ใครครับ กันนี้ เดะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร โอ้ย โอ้ยใครวะ อาคนนี้ใครครับ คนนี้ อืม อืมอืมหนุย อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไหลเลยนะ
ก็มันตัวสีสำบายเนาะวันนี้เจ้ เออปานว่าอีหยังเอาโลด กับแก่ เหนียวหนึบเลยพุ่นนะ เออ เป็นกอเอิกแม่เพิ่นนั่น เฮ้ย
เออกินมาแล้วนะกินมาแล้วนะ
กินแน่นอน
กินมาแล้วนะ
ให้แม่ก่อน
ได้สองแต่ขวดเดียวกับพ่อแล้วครับมันปลาไหล เออทั้งเครื่องเอา
รักกันเหรอรักกันเหรอรักกันเหรอครับ รักกันไหนละรักกันเนี่ย นี่ไงมันมีหันมานี่ละมีหันนี่นะรักกันยังไงครับไหนรักกันกัน เอาใหม่อ่ะลุกขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาดีๆนี่รักกันเหรอเดิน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  รักกันเหรอรักกัน รักกันยังไงรักกันรักกันนะ ว้า อาผู้ใดนะเนี่ย เว้ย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 เอาเว้ยเว้ยเอาเว้ยปูมันดำว่าปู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  เต่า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 มันมีสีขา สีตีนเดินมามันทำว่าปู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 มันทำว่าปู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 ใช่ไหมครับ เอ้ย ฮะ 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 อืม